บางครั้งจุดหมายที่ใหญ่ที่สุด จะไปถึงได้สำเร็จหรือไม่ ตัดสินจากสิ่งที่เล็กที่สุด จุดเล็กๆ ที่แค่คิดให้ต่าง ชีวิตก็เปลี่ยน จุดเล็กๆ ที่แค่เติมเต็ม ก็เพิ่มความมั่นใจ จุดเล็กๆ ที่แค่ปรับก็เปลี่ยนให้คุณได้กำหนดเส้นทางตัวเอง ข้ามผ่านขีดจำกัดได้อย่างมั่นใจ พร้อมเผชิญทุกอุปสรรคที่ขวางหน้า และตัดทุกสิ่งรบกวนเพื่อเส้นทางที่ไร้ที่ติ เพราะรายละเอียดเล็กๆ สามารถพาคุณไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่เกินใคร ยางสำหรับ Premium Crossover Bridgestone ALENZA 001 ดีไซน์เพื่อขีดสุดแห่งสมรรถนะในทุกจุดหมาย
Bridgestone SolutionsforYourJourney.